เหมือนเครื่องจะ delay ปกติต้องบินตั้งแต่ หกโมงสิบ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนครับกสิ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เรื่องเวลาในการบิน เดี๋ยวผมไปหาลิงก์มาปักหมุดดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองครับ บินมาถ่ายรายการ ที่บ้านก็ให้เด็กๆจัดการครับจัดสถานที่รอพรุ่งนี้มีทำบุญ ตักบาตรแล้วก็ไหว้ครู ครับ ร้านอาหารก็จะเปิดวันที่ห้านะครับมาอุดหนุนได้เลยอาหารจานเดียวก็มีนะครับ อาหารจานเดียวก็มีมาคนเดียวก็สามารถฟินได้ ครับผม เครื่องดื่ม ต้องมาลองนะ <laughs> มาลองเดอ ไทยอิตาเลียนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทก็จะเน้นอาหารไทยนี่แหละครับแต่ก็จะมีอาหารต่างประเทศด้วยครับ ไทยยุโรป เครื่องดื่ม ชาต่างๆนะครับ โดยมี สูตรที่เป็น signature ของเราก็เยอะครับกาแฟ และที่สำคัญมัทฉะ ถึงใจมาก
โปรดทราบ
ทุกคน ผม
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
ทำโรงแรมมาสองปีแล้ว
ผู้โดยสารที่ทำการเช็คอินผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็อัปเดตตลอดว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็
สามารถลงทะเบียนใบหน้า
พี่ๆแม่ๆบางท่านก็ติดตามกันมาตลอดนะ
ที่เครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติ
ร้านอาหาร
หรือหากประสงค์ตรวจสัมภาระ
ก็เริ่มตั้งแต่ก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ยกเสาเริ่มตั้งแต่ทำนั่นทำนี่คือผมก็อัปเดตตลอดไลฟ์สดตลอดแจ้งข่าวตลอด
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เคาน์เตอร์ออกบัตรโดยสาร และสามารถใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าได้
แต่
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า ก็ยังมี คนถาม
Attention please.
ว่า
For your convenience,
ร้านอาหารอยู่ที่ไหน
passengers who have checked in online may proceed directly
ไม่ แต่บางโพสต์ก็ก็ไปคอมเมนต์อีกแบบหนึ่งเลยผมก็เลยงง
to the self-check-in kiosk for face registration and use the biometric lens.
ผมก็เลย งงว่าแบบไหน
Please be arrive to check in. Thank you.
เหมือนแกล้งกันเลย ร้านมาลองเดอ ไทยอิตาเลียนคาเฟ่รีสอร์ทครับเป็นร้านอาหารของแอนบอย
ผู้โดยสารโปรดทราบครับสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินเที่ยวทีสามสองห้าแปด
ตั้งอยู่ที่หลังโรงแรม The Boss Green Hotel มหาสารคามนะครับ
ทีสามสองห้าแปดซึ่งจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นทำหน้าที่ผู้โดยสารขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ดประตูทางออกท่านหมายเลขสามสิบเอ็ดเพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารจะเรียกการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่ง
พิมพ์เข้าไปใน Google Map เจอเลยนะฮะ ถามเราต้องมาเด้ต้องมาต้องมาชิมต้องมาลอง อาหารแบบผมบอกเลยว่าเชฟขั้นเทพ
ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่านโดยเริ่มจากผู้โดยสารในโซนที่หนึ่ง
คือผมทำเนี่ย
สำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษพรีเมียมพรีเมียมเฟล็กและเกมร่วมแอร์เอเชียราคากรุงเทพและผู้โดยสาร Hot Seat
ทำไมมันถึงใช้เวลานานเพราะว่า มันไม่ใช่การที่จะแบบว่า
สำหรับผู้โดยสารในโซนที่สองและสามกรุณาฟังประกาศในลำดับต่อไปครับ
คือเราอยากให้ทุกอย่างมันได้รายละเอียด ครับทั้ง
และเพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหนังสือเดินทางโดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมของที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่ณทางออก
สถานที่ทั้งบรรยากาศทั้ง อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญก็คือฝีมือของเชฟ
สายการบินแอร์เอเชียอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน สอง ชิ้น น้ำหนักรวมกันไม่เกินเจ็ดกิโลกรัม
consult ที่ปรึกษาที่ระดับเทพเลย
และสำหรับผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนสแกนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนขอบคุณครับ
นะครับ ที่ปรึกษาเชฟ ที่ปรึกษาที่ที่มาเป็น consult ทำทำสูตร
Ladies and gentlemen, Asia Flight F D three two five eight,
ทำ อาหารให้ เนี่ยก็คือ เป็นเชฟ ประจำ บ้านของเจ้า
F D three two five eight bound for Khon Kaen is now ready for boarding through gate number thirty-one.
สัว ชื่อ ดัง
We board the aircraft by zone number which for all the boarding pass.
แฟน คลับใหม่ๆก็เยอะ แม่ไอ แฟนคลับใหม่ๆนี่ผมเข้าใจ
Time for passenger in zone number one for premium deck guest
ครับแต่ แต่คอมเมนต์ กันตลอดทุก โพสต์เนี่ยก็
and those guests seated on
รู้อยู่ว่า
seats. For passenger in zone number two and three, please wait for the next announcement.
ไม่คือบาง โพสต์ก็รู้อยู่ว่าแบบ
And please have your passport with the photograph page open or no more than seven kilogram.
เอ่อ บางโพสต์ก็ เห็นคอมเมนต์อยู่ว่าก็บอกว่าเห็นก่อสร้างอยู่
And for passenger who have successfully enrolled the biometric facial data, kindly proceed to the biometric room.
แต่คอมเมนต์ล่าสุดคือ ร้านอาหารตั้งอยู่ ไหน ก็เป็น คนคนเดียวกันแหมผมก็เลยงงว่า
Thank you.
สวัสดีค่ะผู้โดยสารยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยไลน์แอร์เที่ยวบินที่
ไอ้ที่ที่เข้ามาติดตามใหม่อันนี้ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
เอส แอล เจ็ดหกสี่ เอส แอล เจ็ดหกสี่ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานภูเก็ต
ผมก็จะมีปักหมุดอยู่เรื่อยๆนะครับ
สามสิบสี่ ณประตูทางออกหมายเลข
แอนมีงานคืนนี้แล้วก็จะเดินทางน่าจะถึงสารคามหกเจ็ดโมงเช้าครับ
สามสิบสี่ทางสายการบินอนุญาตให้นำสัมภาระติดตัวได้ท่านละหนึ่งใบไม่เกินเจ็ดกิโลกรัม
เพราะว่าต้องเดินทางด้วยรถ
การเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องจะเริ่มตั้งแต่ผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแล้วของ Forklift Lion Seat จากนั้นตามด้วยผู้โดยสารสูงอายุผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่เหลือความเราเริ่มตั้งแต่โซนที่นั่งด้านหลังไปด้านหน้าเป็นลำดับแรก
ถ้าไปเครื่องไม่ทันครับ เพราะพิธีไหว้ครูมันรอไม่ได้ ฉะนั้นคุณแอนก็ต้องเดินทางด้วยรถ ก็คือจะต้องเอารถไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าก็จะหยุดยาวหลายวัน แล้วก็จะเตรียมงานแฟนมีตด้วย ก็น่าจะถึงประมาณแปดโมงอาจจะไม่ทันตักบาตรแต่ก็จะทันไหว้ครู
ผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนใบหน้า ผ่านระบบไบโอเมตริกเรียบร้อยแล้ว
สนใจซื้อบัตรกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับแล้วก็ส่งสลิปไป
กรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าในการขึ้นเครื่องค่ะ
ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดได้ช่องทางเดียวเลยนะ
ในนามของสายการบินไทยไลออนแอร์ขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ประตูทางเข้าคนละฝั่งกับโรงแรมบอบอสใช่ครับผมอยู่ข้างโรงแรมเลย
Ladies and gentlemen, welcome to Thai Lion Air Flight S L
ไปไปถึงหน้า โรงแรมมันจะเห็นเลยครับมีป้ายบอกทางเข้า
seven six four S L seven six four bound for
ไปให้ ถึงแล้วจะเจอเลยครับ
Phuket International Airport will be boarding kilogram maximum for carry-on
เขาเรียกขึ้น เครื่องแล้ว มีโอกาสแม่จะไปอุดหนุนนะครับ
ตั้งแต่ใช้สิวลดลงไม่ทิ้งรอยสิวเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก Eucerin Pro Acne Solution
ใช้เลยอยากให้ลอง
เจอผมว่า
Thai Lion Air around seven kilogram maximum for carry-on baggage
มีโอกาสแม่จะไปอุดหนุนนะคะเรียนเชิญเลยครับ แม่
Thai Lion Air hand carry backpack.
เรียนเชิญเลยพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านครับผม
We will start boarding
ต้องมาอุดหนุน กันเนี่ยฮะ
by passenger seated on Lion Comfort seat and Lion seated followed by elderly passenger.
บินมา บินกลับเมยบรู แม่ ตอนแรก ผมว่าจะขึ้นไป
Passenger children small children passenger requiring special assistance.
นอนบน sleep box นะเพราะว่าถ่ายรายการเสร็จตั้งแต่
For the remaining passenger will be boarding by seat from the back to the front of aircraft.
มาถึงนี่บ่าย สอง เครื่องออก หกโมงก็ ก็คือถ้านอนก็ได้สามชั่วโมงอยู่แต่
For the passenger who have successfully enrolled biometric facial data, please proceed to the biometric lane for the boarding.
มัน แต่มัน ผมมาคิดดูแล้ว มันก็ไม่ได้หลับเหมือน เดิมเพราะว่าต้องโทรศัพท์อยู่ ตลอดโทรไปเช็ค
We wish you have a pleasant flight. Thank you for flying with Thai Lion Air.
โทรไปเช็ค จัดงานสถานที่เป็นยังไงอาหารเป็นยังไงอย่างประมาณนี้ฮะ
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่สองเที่ยวบินเอฟ
อ่าหมายหมายถึง ที่จะจัดงานไหว้ครูพรุ่งนี้นะครับผมก็ต้องโทรเช็คอยู่ตลอด
ดี สามสองห้าแปดเอฟ ดีสามสองห้าแปดที่จะออกเดินทางไปยังขอนแก่นผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ดประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ดเพื่อ
แล้วก็ต้องเตรียมงานแฟนมีตนี่ก็เช็คอยู่ตลอดร้านอาหารจะเปิดก็เช็ค ก็เลยคิดว่าเออนั่งอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ายังไงก็คงไม่ได้นอนหรอก
Thank you for your waiting. Now let you passenger in zone number two of Air Flight F D three two five eight,
ก็เลยไม่ ได้นอนครับแม่ ปกติ คันโดนบันนี้ผมก็สิขึ้นไป
F D three two five eight bound for ขอนแก่น Please board gate number thirty-one.
นอนถึงสลีปบอก อุ้ย
You board gate number thirty-one. Thank you.
ฟังที่ แอนมาทันตักบาตรบอครับบอทันเพราะว่าต้องเดินทาง ต้องเดินทางด้วยรถครับแล้วก็ไม่มีเครื่องด้วยถ้าถ้าต้องขึ้นเครื่องก็คือเช้า
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขณะนี้ขอเชิญผู้โดยสารในโซนที่สามและ
เช้าพรุ่งนี้ก็คือจะไม่ทันสักสัก
ทุกท่านในเที่ยวบินที่เอฟ จีสามสอง
สักอย่างเลย
เอฟ บี สามสองห้าแปดที่จะออกเดินทางไปยังขอนแก่นผู้โดยสารขึ้นเครื่องในประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ดประตูทางออกท่านหมายเลขสามสิบเอ็ดขอบคุณครับ
จะไม่ทันทั้งตักบาตรแล้วก็จะไม่ทันทั้งไหว้ครูถ้าถ้าแอนนั่งเครื่องนะครับ ก็เลยจะเดินทางด้วยรถแล้วก็ที่สำคัญการเดินทางด้วยรถคือได้นอนเพราะนอนไปกับรถ
Thank you for your waiting. Passenger in zone number three and all remaining passengers from Malaysia flight F Z three two five eight
แต่การเดินทางด้วยเครื่องคือมันก็ต้องมารอ เครื่องแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็สิ กังวลไหมครับ
F Z three two five eight bound for ขอนแก่น please board gate number thirty-one.
ก็เลยแอนก็เลยเดินทางด้วยรถเพื่อที่จะไปให้ทันพิธีไหว้ครูนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยล่ะ พี่มดก็จะขึ้นไปอยู่แล้ว จะไปชิมราดหน้าอุ้ยมีราดหน้าแบบแบบ รสชาติที่ผมชอบด้วยนะทุกคน เชฟก็ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันครับบางอย่างเราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำ บางอย่างเราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำอยากผมอยากให้ทุกคนไปพิสูจน์ฝีมือได้แบบกินของอร่อยอร่อยแล้วร้านผม ขายได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่อง ครับผมก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับร้านอาหารของผมเปิดแล้ว วันที่ห้ากันยายนนี้เป็นต้นไปครับสามารถไปใช้บริการได้เลย มาลองเดอไทยอิตาเลียนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับอยู่ที่หลังโรงแรม The Boss Green Hotel มหาสารคามพิมพ์ใน Google Map ได้เลย โอเคไปแล้วครับ